Happy
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เดี๋ยวยังมีเพลงหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
Happy birthday to you.
ยังนะยังนะเดี๋ยวอีกเพลงหนึ่งนะ
อ่า
สุขสีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
ทองยศศักดิ์ ให้คน
ให้คนรักมากมีดาษดื่น
ลองไม่เป็น
ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday
Happy birthday
to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday.
happy birthday to you.
เป่าเป่า
อ่าแม่เป่าแม่เป่าเลย
เป่าเลยเป่าเลย เป่าเลย
เป่า อ่าเป่าอีกแรงไม่มีเหรอ เป่าเป่าอีก
เอาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป่าเร็วแม่เป่า
เร็วเป่าแล้วเร็ว
อ่าอีกนะนี่นี่อันนี้อีกอันนี้อีก
เอา ยังมีสองสองสอง
ออกแรงนิดนึง
อ่ายังอีกยังอีก
เป่าได้ไหมหมดไหม
อีกอันหนึ่งแม่อีกอันหนึ่ง
ยังอีก
โอ้ อยู่ไกล
อ่าอยู่ไกลอ่าอ่า
เอาเอาเอาหันมาหันมาหันมา
อ่า
มีแรงไหม
แรงลม
เอาอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ
มีแรงไหม
ได้แล้วได้แล้ว
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอ่
มีแรงไหมเอาไปแรงๆเออโอเค
อ่า
า
อ่า
โอเค
เออ Happy
เห็นไหม
นี่อะไร
birthday
ให้แม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะ
เอาเดี๋ยวสามพันสามพัน
อ่
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง
า
อ่าทางโน้นก่อนทางโน้นก่อนเราเดินหลัง
อย่าเพิ่งอาจารย์เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่าแม่เจ๊ฟองให้แม่เลย
อ้าวเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะเอามอบ
ไงถ่ายให้
เอาเธอเธอมอบเลยเอาตี้ฝากมาสามพันเอาไปเลยไป
ไม่เจ๊ฟองมาหมด อ่าอันนี้ตี้ฝากมาให้แม่
อ่าตี้ฝากมาสามพัน
อ่า
อ่ามอบเลยมอบเลยมอบเลยหนึ่งสอง
อันนี้ของตี้ อ่
Happy
โอ้เนี่ย
า
birthday โอ
โอ้
Happy
เค
ตา
birthday แม่โอเคไหมสามพัน
สามพันโอเค
โอเค
แล้วก็ อาจารย์ให้ซองแดงด้วย
อ่า
อ้าวแม่อ่าทาง
เออ
Happy
โน้นอ่า
Happy birthday
ขอบใจเสียใจ
birthday.
มีสุขภาพโอ้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะค
อาจารย์ เอ้ย
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ะ
ขอบคุณอาจารย์มากๆให้อาจารย์ร่ำรวยร่ำรวย
เอ เดี๋ยวกินกาแฟกินกาแฟ
อ่าเหมือนกันเหมือนกัน
อามากาแฟชงให้แม่
กิน
ร่างกาย
แล้ว
กาแฟเลยกินกาแฟเลย
แข็งแรงด้วยอาจารย์
อ่า
อาจารย์เอากาแฟใช่ไหมคะ
ครับได้ได้
โอเคเดี๋ยวชงกาแฟเลย
เช็คคอฟฟี่
เอา
อ่ะมา
อ่า
แกะเลยเอาเทียนออกแล้วก็เอานั้นออกเลย
นี่อะไรอ่ะ
เอาแรกออกเลยอ่ะ
อะไร
อัน
เดี๋ยว
ลง
นี้ก็หนมแยมโล
ชงกาแฟ อาจารย์มีข้าวด้วยนะคะ
เอา
เดี๋ยวหนูให้แม่หนูก่อน
ผมกินกาแฟก็พอแล้ว
อันนี้ชงมาแล้วของแม่
อ๋อชงมาแล้วเหรอใส่
ไอ้
ใช่
นมข้นหรือยัง
ไอ้ไม้นี่ตั้งไหนดีอ่ะ
ใส่แล้วค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไม้นี่มาวางนี่ค่ะอาจารย์
อ่า
วางไว้เลยวางไว้เลย
อาจารย์มาแต่เช้า
เห็นไหม แรปมาเรียบร้อย
อ่าปลอดภัย
เรียบร้อย
ปลอดภัยค่ะเป่ายังไงก็ไม่ลง
ใช่
ไม่ต้องห่วงค่ะว่าจะมีอะไรปนมา
อ่า
อ่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกาแฟ
อันนี้ทิ้งเลยใช่ไหมเจ๊ฟอง
ใช่อาจารย์เลยอาจารย์เลยเดี๋ยวหนูชงกาแฟให้อาจารย์
มัน มัน
อ่ะ
ต้อง
รู้สึกแม่จะแรงตกนะเป่า
อาจารย์อ่ะ
อะไรนะ
แม่น่ะแรงตกนะเป่าเค้กเป่าเทียน
อาจารย์ไม่ไปเสียบนู่นเลยไปเสียบที่นู่นเลย
เอาแค่ละเปล่าไม่เป็นไงไม่เคยเป่า
อ๋อเป่าไม่เป็นใช่ไหม
เราไม่เคย
วันหลังต้องให้เป่ากบ
เป่ากบอ่ะ แล้วก็ทุกพ่อตีนะ
เออใช่
เราไปเล่นเป่ากบ
เล่นเป่ากบ
พ่อเอาไม้เรียวมาเราวิ่งไม่ทันเลย
ใช
อ่านี่อ่ะเอาเค้กใส่เลยตักให้แม่เลยอ่ะ
่
เดี๋ยวชงกาแฟอาจารย์เลยกาแฟ
ไม่
มีข้าวด้วยนะคะอาจารย์
อ๋อกาแฟก็พอแล้วเดี๋ยวกิน
อาจารย์กินข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินข้าวเยอะเดี๋ยวอิ่มมาก
ไปนั่งตรงนู้นที่ตรงนี้
เอาที่ตรงนี้ดีกว่าใช่ไหมแม่มา ที่ประจำใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวผมจะนั่งนวล
ไม่ตรงนั้นมุมมันจะโอเคนั่งเลยนั่งเลยไม่เป็นไร
อ๋อ
ไม่เอาเราต้องที่ของเรา
ต้องไปที่ของเรา
โอ้มันเพชร
อ่ะ
อาจารย์เชื่อเลย
อ๋อเดี๋ยวยาแม่
เฮ้ยทำไมเรามีอั่งเปาวันสองซอง
โอ้ใช่มีเงินด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อาจารย์อาจารย์บอกแม่ลาต่อ
เอ้ย
เอาละเอาละเอาละ
เอาละเอาละ
เอาละเอาละ
อันนี้ขอให้พี่ฝากมา
ของเธอมีกาแฟยัง
มีละถ่ายกินแล้วไงเมื่อกี้ที่ไปกินแปดทุ่ม
อ๋อ เอาเค้กเลยกินเค้กเลยกินข้าวสักคำสองคำเลย
อาจารย์ขอบใจอาจารย์มากมาก
เออไอ้ ไอ้สองพันไปซื้อเค้กกิน
ฮะ <laughs> เยอะเลยเหรออาจารย์
แม่เอาเค้กอะไรเอาแยมโรหรือว่าเอากล้วยหอม
ใจถึงจังเสีย
เอา
เอาเย็นเลย
เอาแยมโลแม่จะกินแยมโลอาจารย์เดี๋ยวตักเค้กอาจารย์อาจารย์เค้กเลยไป
อ่ะเดี๋ยว อาจารย์เอาเค้กอะไรอาจารย์ตักเลยค่ะ
กินชิ้นเดียวก็พอแล้วชิ้น
อาจารย์กินแล้วเหรอ
จ้า
เอาย่างชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวมัน
ยัง
อ่า
ไม่ช่วยอะไรนะคุณ
กาแฟ อาจารย์เอากาแฟ
เดี๋ยวอาจารย์
อาจารย์ต้องชงเองข้นๆของอาจารย์ต้องเอาข้น
อ่า ไม่มันเป็นซองนะ
ๆฮะ
มันเป็นซอง
เป็นซองแม่
กาแฟมันเป็นซองไม่ได้ไม่ได้ชงแบบนั้นมันเป็นซอง
อ่าอาจารย์มาแล้วค่ะ
อ๋อกาแฟเป็นไง
อาจารย์ตักเค้กเลยค่ะ เธอเอากาแฟอีกไหม
มาแล้ว
ไม่เอาแล้วเจ๊ฟอง
ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่ไหวกาแฟ
เอาเค้กเอาเค้กเอาเค้ก
เอากี่ชิ้น
เนี่ยนี่ซื้อมา
เจ๊ฟองซื้อมา
แค่นั้น
ตี้ให้มาพันหนึ่งมาซื้อ
ให้มาซื้อให้แม่ ก็เลยมาทำหน้าที่
ขอบคุณอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกตี้หน่อย
เออต้องบอกขอบคุณตี้
ขอบใจ ลูก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไม่นี่มา
นี่ไงแม่หันทางนี้
อ่ะ
ขอบใจลูก
ขอบคุณตี้มากเลยนะเจ้าภาพอะไรนะเจ้าสปอนเซอร์
อ่าสปอนเซอร์รายใหญ่
สปอนเซอร์
ป๋าป๋า
ปา
มองเจ้ามองกล้องมองกล้อง
ปาเตี้ย
สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการ
ป๋าตี้ สปอนเซอร์รายใหญ่
โอนมาสี่พันหนึ่งพันให้ช่วยซื้อเค้ก
เออ
ซื้ออะไรก็ได้ที่ชอบแล้วก็อาหารไปวัด ตกลงแบ่งแย่งบุญเราไปหมดแล้ว
โอ้โห
แล้วก็ ให้แม่สามพันได้รับเรียบร้อยแล้วทำหน้าที่ให้ตี้เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคขอบคุณมากครับ
ได้ทำหมดแล้ว เดี๋ยวนี้ที่ ดีขึ้นแล้ว
เสี่ยใหญ่ประจำบ้าน
เสียใหญ่จังบ้าน
ตีใหญ่ ตีใหญ่พอจะบ้านใช่ไหม
วัน วันนี้หน้าตาสดใสมากเลยนะเออสดใส
สดใสมาก
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ
อืมโอเคอาจารย์ทานเลยนะคะอ่า